สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังช่องมหายานแชนแนล กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ สำหรับกษิติครรภ์โพธิสัตว์มูลปณิธานสูตร วันนี้เราเดินทางมากันถึงปริเฉทที่ห้า ชื่อว่า ชื่อและสภาพของนรก เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ กษิติครรภ์โพธิสัตว์มูลปณิธานสูตร หรือ ตี้จั้งวังผู่สักปุญยงเกง ปริเฉทที่ห้า ชื่อและสภาพของนรก ในกาลนั้น พระสมันตภัทรโพธิสัตว์ ได้กล่าวต่อพระกษิติครรภ์โพธิสัตว์ว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ โปรดกล่าวแสดงถึงสถานที่รับกรรมของสรรพสัตว์ ผู้ที่ทำบาปในสหโลกธาตุ และชมพูทวีปที่ประกอบกับชื่อขุมนรกต่างๆ สภาพที่ต้องรับโทษทัณฑ์เหล่านั้น ให้กับเหล่าเทวดา นาค ท้าวจตุโลกบาล และสรรพสัตว์ในปัจจุบันถึงอนาคตกาล เพื่อประโยชน์แก่สรรพสัตว์ในอนาคตที่ไม่ได้สดับพระธรรม จะได้เป็นเครื่องเตือนใจถึงผลแห่งกรรม และจะได้เว้นและระวัง ขอท่านโปรดเมตตากล่าวแสดงด้วยเถิด พระกษิติครรภ์โพธิสัตว์ตอบว่า บัดนี้ข้าพเจ้าได้รับพระพุทธานุภาพ และอาศัยกำลังของท่านสมันตภัทระ จึงจะขอกล่าวแสดงชื่อของนรกแต่ละแห่ง และผลกรรมชั่วที่จะได้รับเหล่านั้น ท่านสมันตภัทระ ทางทิศตะวันออกของเขาชมพูทวีปนั้น มีภูเขาชื่อว่า จักรวาลบรรพต ที่มืดสนิทอยู่ลูกหนึ่ง ในภูเขาแห่งนั้น มีนรกขุมใหญ่ขุมหนึ่ง เรียกว่าอนันตริยนรก ภายในนรกขุมนี้ มีนรกขุมใหญ่ที่ชื่อว่า มหานรกอเวจี ในมหานรกอเวจีนี้ มีอาวุธและเครื่องสำหรับทรมานนานาชนิด เช่น แยกร่างกายเป็นสี่ชิ้น มีดบิน ธนู ภูเขามืดหนีบตัว หอกพุ่งทะลุร่าง รถเหล็ก เตียงเหล็ก ควายเหล็ก เสือเหล็ก กริชคม ลาเหล็ก น้ำหลอมจากโลหะร้อน วิธีทรมาน เช่น อุ้มต้นเสาไฟร้อน พ่นไฟ กรีดลิ้น ตัดหัว เผาเท้า จิกลูกตา กลืนลูกเหล็กร้อน วิวาททำร้ายกันเอง มีดหั่นลำตัว ไฟแฝดเผาทรวง ใช้วิธีทรมานต่างๆ วิธีกัน ท่านผู้เมตตา ในจักรวาลบรรพตนี้ มีนรกอย่างเช่นที่กล่าวมาหลายขุมด้วยกัน และวิธีการลงโทษให้ร้องตะโกนเสียงดัง ดึงลิ้น คลุกอุจจาระปัสสาวะ พันธนาการด้วยกุญแจ มีช้างไฟ สุนัขไฟ ม้าไฟ ควายไฟ ภูเขาไฟ หินไฟ เตียงไฟ เสาไฟ อินทรีไฟ การทรมานโดยเลื่อยฟันออก ถลกหนัง ดื่มเลือด เผามือ เผาเท้า มัดตัวห้อยหัวแล้วแทง จองจำในบ้านไฟหรือบ้านเหล็ก ยังมีหมาป่าไฟอีกต่างๆนานา และในนรกที่กล่าวมานี้ ก็ยังมีนรกย่อยอีกเป็นจำนวนมาก ที่มีชื่อเสียงต่างกัน ท่านผู้เมตตา ทั้งหมดนี้เป็นการรับกรรมสนองที่สรรพสัตว์ผู้ทำบาปในชมพูทวีปได้ก่อขึ้นทั้งสิ้น กรรมที่พวกเขาก่อ หากเปรียบเป็นความสูงก็สูงกว่าเขาพระสุเมรุ เปรียบความลึกก็ลึกกว่าทะเล อนึ่ง กรรมที่ก่อขึ้นจะเป็นอุปสรรคต่อการบำเพ็ญธรรมอย่างแน่นอน ดังนั้นสรรพสัตว์จึงไม่ต้องการ ไม่ควรข้ามมองความชั่วเล็กๆ และเข้าใจว่ามันไม่บาป ครั้นเมื่อตายไปแล้ว ผลกรรมที่ได้รับจะเหมาะกับความบาปที่ได้ทำ แม้ว่าจะเป็นพ่อลูกกัน เมื่อตายแล้วต่างคนก็ต่างรับผลกรรมนั้น ถึงจะเจอหน้ากันก็รับโทษทัณฑ์แทนกันไม่ได้เลย ข้าพเจ้าจึงได้รับพุทธานุภาพ จึงขอเล่าสภาพในนรกให้ท่านได้รับทราบโดยสังเขป พระสมันตภัทรโพธิสัตว์กล่าวว่า ข้าพเจ้าทราบเรื่องกรรมของนรกอบายภูมิทั้งสามนี้มานานแล้ว บัดนี้ข้าพเจ้าขอให้ท่านกล่าววาจา เพื่อยังให้บรรดาสรรพสัตว์ที่ทำกรรมชั่วต่างๆ ในโลกที่พระธรรมเสื่อมลง ที่เมื่อเคยได้ยินคำสอนของท่านแล้ว จะเกิดจิตยึดมั่นในพระรัตนตรัย แล้วไม่ต้องรับทุกข์ทรมานในอบายภูมิอีกต่อไป พระกษิติครรภ์โพธิสัตว์กล่าวว่า ท่านสมันตภัทระ สภาพที่ต้องรับทุกข์ในนรกนั้นมีดังนี้ ผู้ที่ทำบาปจะถูกดึงลิ้นออกมา แล้วใช้ควายไถ บ้างถูกควักหัวใจออกมาให้พวกยักษ์กิน บ้างถูกราดด้วยน้ำที่ต้มเดือดๆ บ้างถูกบังคับให้อุ้มต้นเสาทองเหลือง ที่เผาไฟจนร้อนบ้าง บ้างก็ถูกตามพ่นด้วยไฟที่ร้อนแรง หรือใช้ความเย็นแช่ร่างผู้ทำบาปบ้าง ก็จะถูกบังคับให้ดมกลิ่นอุจจาระและปัสสาวะ หรือถูกลงโทษให้ยุงเหล็กกัด หรือใช้หอกเผาไฟให้ร้อนแล้วจี้ตัว บ้างก็จะถูกแทะกระแทกที่หน้าอกหรือแผ่นหลัง บ้างก็จะถูกเผาไฟที่มือหรือเท้า บ้างก็จะถูกงูเหล็กรัดตัวและกัด บ้างก็จะถูกสุนัขเหล็กไล่กัด หรือผู้ที่มีบาปจะถูกบังคับให้ขี่อยู่บนหลังล่อเหล็ก ที่ถูกไฟเผาจนร้อน เป็นต้น ท่านสมันตภัทระ นรกทุกขุมที่กล่าวมาแล้วนั้น ล้วนมีเครื่องสำหรับทรมานร้อยพันชนิดที่ทำมาจากทองเหลือง เหล็ก หิน และไฟ เครื่องทรมานเหล่านั้น ล้วนเกิดจากอำนาจกรรมชั่วของสัตว์ที่ทำบาปเป็นผู้ทำขึ้นทั้งสิ้น แม้ว่าจะสาธยายเหตุการณ์ในนรกเพียงขุมเดียว ก็จะมีความทุกข์ทรมานนับร้อยพันชนิด ใหญ่ต้องกล่าวถึงความทุกข์ทรมานนับไม่ถ้วน ในจำนวนนรกที่นับไม่ถ้วนอีกเลย ข้าพเจ้าได้อาศัยพระพุทธานุภาพและเหตุเพราะท่านสมันตภัทระได้ถามจึงได้อธิบายโดยคร่าวๆเท่านั้น ถ้าจะสาธยายโดยพิสดารแล้ว ใช้เวลาเป็นกัปก็ยังสาธยายไม่หมดแน่ ขอขอบคุณ หนังสือกษิติครรภ์โพธิสัตว์มูลปณิธานสูตร แปลไทยโดยพระวิศวพัฒน์เสกกวงโต อารามวัดมหายาน มูลนิธิพุทธจักษุวิชชาลัย